Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับแม่หมอพิมฟ้าเหมือนเดิมเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ จะมีดาวย้ายทั้งหมดหนึ่งดวงด้วยกันนะคะ และเป็นเจ้าประจำเจ้าเดิมของเราก็คือดาวพุธค่ะ โดยดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนาะ ถ้าสมมติว่าดาวพุธเดินปกติเนี่ยมันก็จะทำให้การสื่อสารราบรื่นนะคะ ถ้าเดินผิดปกติเช่นไปอยู่ในช่องที่มันไม่ดีกับราศีเราเนี่ยมันก็จะทำให้การสื่อสารการพูดคุยอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าเรื่องที่ดาวพุธมันเป็นดาวประจำของเรื่องนั้นน่ะมันเสียเช่นอย่างตัวพิมพ์เป็นธนูใช่ไหมดาวพุธเป็นการงานกับคนรักถ้าไปอยู่ในช่องที่ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้ดาวพุธเนี่ยส่งผลถึงการงานเช่นติดขัดเรื่องคนรักก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันประมาณนี้เนาะแต่สำหรับวันนี้นะคะดาวพุธไปอยู่ในตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่ว่าเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์กับทุกคนเลยก็คือตำแหน่งที่เรียกว่านิดนะคะนิดที่ไม่ได้สะกดด้วยดอเด็กเนาะแต่เป็นนิดที่สะกดด้วยจอจานนะคะคำว่านิดที่ว่าเนี่ยดาวดวงนั้นน่ะมันอยู่ไกลจากโลกที่สุดทำให้แบบมันไม่ค่อยทอแสงสักเท่าไหร่มันก็หมายถึงว่าพูดอะไรไปมันก็ไม่ค่อยเข้าหูคนขนาดนั้นหรือว่ามันจะทำให้คนเข้าใจการสื่อสารผิดหรือว่าอยู่ๆเราส่งสารไปอ่ามันไม่ถึงผู้รับก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลต่อแค่คนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธอย่างคนที่เกิดราศีมิถุนหรือว่ากันอย่างเดียวแต่ทุกคนเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์จากความไม่มีคุณภาพของมันอะไปทั้งหมดเลยเนาะ นอกจากนั้นนะคะด้วยดาวพุธมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับนักศึกษาเอ่ยหรือว่าคนรุ่นใหม่เอ่ยเนาะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบการคมนาคมการส่งแบบพวก messenger หรือเอกสารต่างๆด้วยในภาพรวมของประเทศเราก็มองว่าเรื่องอะไรแนวๆเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเช่นการคมนาคมอะไรเงี้ยเกิดเรื่องเกิดราวหรือเปล่าอยู่ๆรถไฟฟ้าเสียหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ว่าดาวพุธเนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งนิดก็จริงแต่ในช่องช่องนั้นน่ะมันมีดาวอื่นที่มันมีคุณภาพที่ดีคือต้องแอบบอกนิดนึงว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยเวลาไปอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยบางราศีเนี่ยจะทำให้เขามีคุณภาพพิเศษที่ไม่ใช่แค่แบบตัวเขามีความหมายด้านนั้นอย่างเดียวเช่นไปอยู่บางราศีเนี่ยจะทำให้แบบโหเป็นที่ถูกใจของคนที่มีตังค์อ่าหรือบางคนเนี่ยมีบุคลิกคนทั่วไปคนธรรมดาชาวบ้านรักเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยนะดาวพุธเขาไปอยู่ร่วมกับดาวที่เกี่ยวกับศิลปะ เกี่ยวกับอะไรที่มันดูจรรโลงใจอะไรเงี้ยจากที่คุณภาพของดาวพุธมันไม่ดีเนี่ยมันมีดาวดวงอื่นมาช่วยทำให้เฮ้ยพยุงกันขึ้นมาหน่อยเนาะดาวที่ว่าเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะคะแต่ว่าข้อจำกัดนิดนึงสำหรับเวลาดาวพุธกับดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกันเนาะหลายๆ อี พี เราเคยพูดมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแล้วก็พูดอีกปีนี้นะคะก็คือฝนฟ้าเนี่ยอาจจะตกได้ท้องฟ้าอาจจะครึ้มหรืออะไรแบบนี้เนาะแล้วมันก็ส่งผลเรื่องการคมนาคมด้วยเนาะเวลาฝนตกอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนทุกราศีก็ระวังเรื่องนี้กันไว้ด้วยเนาะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเนาะเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน อี พี แรกกันเนาะแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ลัคนาราศีเมษเนาะเรื่องงานเนี่ยมองว่าโปรเจกต์ที่เรื้อรังมานานในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมันเริ่มจบลงไปแล้วโดยเฉพาะโปรเจกต์ที่ทำกับเพื่อนเอ่ยหรือว่ามีคนอื่นร่วมงานเราจะต้องไปร่วมงานกับคนที่อยู่ในแผนกอื่นๆหรือว่า part อื่นๆนะคะถ้าสมมติว่า plan งานเนี่ยมันต้องจบภายในเดือนนี้พอดีนะคือโอเค แต่ถ้าสมมติว่า plan เรื่องงานที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้จบในเดือนนี้นะคะอ่านี่เกิดปัญหาแล้วก็อาจจะทำให้เพื่อนร่วมงานบางคนนะคะมีโอกาสที่จะลาออกไปเขาเกิดซวยขึ้นมาคือเขาซวยเป็นตัวของเขาเองเนี่ยแหละที่ซวยแต่ว่าพอเราร่วมงานกับเขาเนี่ยเราอาจจะแบบพอเขามีปัญหาส่วนตัวเยอะเกินไปทำให้เรากับเขาอ่ะไม่สามารถไปต่อกันเรื่องงานได้และเรื่องนี้เนี่ยอาจจะส่งผลแล้วก็กระทบกับการใช้จ่ายด้านการเงินหรือว่าเราจะต้องเอาเงินไปอุดรูรั่วตรงนี้เนาะอันนี้อาจจะมีปัญหาเยอะในคนที่ทำงานของตัวเองที่ต้องใช้เงินตัวเองในการลงทุนอย่างเงี้ยสมมุติว่าเป็นบริษัทใช่ไหมถ้ามันเกิดความเสียหายมันอาจจะไม่ได้กระทบต่อเงินเราโดยตรงแต่พอมันเป็นธุรกิจของตัวเองหรือว่าพวกฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยที่แบบเอางานไปให้เพื่อนทำอ่ะอันเนี้ยจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์อยากให้แบบวางแผนล่วงหน้ากันไว้ก่อนเนาะหรือว่าเออถ้าสมมติว่าเพื่อนไม่ไหวจริงๆเราเห็นอาการแล้วว่าเพื่อนไม่ไหวอ่ะก็ลองหาแผนสำรองแผนหนึ่งแผนสองเอาไว้เพื่อที่จะทำให้มันโอเคกว่าเดิมนะคะนอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยพิมพ์มองว่าหากชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยช่วงนั้นพอดีอ่ะหรือว่าไม่ได้อยู่กับที่อ่ะมันก็อาจจะแก้เคล็ดกันได้ประมาณนึงนะคะอยากให้ดูสถานการณ์กันนิดนึงเนาะว่าเป็นเรื่องไหนอีกเรื่องนึงที่ต้องระวังคือดาวพุธเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวกับเพื่อนแล้วใช่ไหมมันเกี่ยวกับรถด้วยการคมนาคมของราศีเมษด้วยเช่นรถอาจจะเสียหรือเปล่ามีประเด็นบางอย่างที่เกี่ยวกับรถที่เราจะต้องไปจัดการหรือเปล่าประกันหมดหรือเปล่าช่วงนี้นะคะให้ดูดีๆเนาะเรื่องเกี่ยวกับล้อรถเอ่ยเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่เป็นช่วงล่างที่มันขับเคลื่อนหรือว่าเดินทางอะไรเอ่ยของรถของคนราศีเมษนะคะก็เช็คกันหน่อยเนาะเฮ้ยช่วงนี้เปลี่ยนล้อเฉยๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเฉยๆก็ได้นะไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นเนาะก็แค่เช็คไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะคะสำหรับการเงินค่ะจะมีโอกาสเสียเงินก้อนได้เนาะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับรถเสียหรือว่าประกันได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องที่สัมพันธ์กับเรื่องเพื่อนเฮ้ยมีโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนเพื่อนทำด้วยกันแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยเราต้องไปหาคนใหม่จะต้องเสียเงินซ้ำซ้อนเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญมากนะคะก็ระวังเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีแต่จริงๆแล้วอะที่พี่พูดว่ามันเสียเงินไปอะคือมันก็มีเสียเงินจริงแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าสัปดาห์หน้าๆของชาวราศีเมษเนี่ยจะมีดาวดวงนึงเป็นดาวใหญ่ๆคือดาวพฤหัสอะเนาะเขาจะย้ายมาช่องการเงินต่อให้เสียสัปดาห์นี้ไปนะคะในช่วงใกล้ๆนี้นะคะก็มีดวงที่แบบเฮ้ยมันจะโชคดีขึ้นกว่าเดิมละมีเงินก้อนอื่นมาช่วย support ในเงินส่วนที่เสียไปข่าวดีก็คือไอ้เงินก้อนนั้นที่จะมาทีหลังเนี่ยมันใหญ่กว่าก้อนที่เราเสียไปในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม maintain หนี้สินหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายอ่ะให้ยื้อไปจนถึงปลายสัปดาห์ให้ได้เนาะเพราะว่าหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันอ่ะเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายแล้วมันก็จะแบบมี gap ให้หายใจขึ้นมาถ้ายื้อได้นะคะพยายามยื้อกันหน่อยเนาะส่วนเรื่องความรักนะคะสำหรับราศีเมษเนี่ยพิมพ์ก็ยังคงต้องอ่านคล้ายๆเดิมนิดนึงก็คือดาวประจำตัวยังอยู่ในราศีหมกมุ่นเรื่องการเงินนะคะปวดหัวกับเรื่องนี้นะคะจิตใจคิดเรื่องเงินตลอดเวลาแล้วก็ไอ้ดาวดวงนี้เนี่ยมันอาจจะเอฟเฟกต์ไปถึงการมีคนมาให้ความสนใจลุ่มหลงมัวเมาอะไรได้ง่ายช่วงนี้อาจจะชอบหุ้นการพนันเอยหรือแนวแนวนั้นนะรวมไปถึงเรื่องชู้สาวอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้อ่ะดาวความรักกับดาวคนรักเนี่ยในทางโหราศาสตร์มันแยกกันนะแต่สำหรับคนราศีเมษเนี่ยพิเศษก็คือดาวความรักคือดาวศุกร์ใช่ไหมสำหรับทุกคนเลยแล้วดาวคนรักของคนราศีเมษอ่ะก็คือดาวศุกร์เหมือนกันนะคะและดาวการเงินของคนราศีเมษก็คือดาวศุกร์นะคะโอ๊ยปวดหัวไปหมดเลยทีนี้ไอ้ดาวศุกร์ในเดือนนี้เนี่ยมันเสียค่ะสำหรับคนราศีเมษมันได้ตำแหน่งดีแต่มันไปอยู่ในช่องที่เสียต้องระวังเสียเงินก้อนใหญ่อย่างที่บิมบอกไปนะคะข้อที่สองนะคะก็คือต้องระวังเรื่องความรักด้วยนะคะเช่นคนรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะอยู่ห่างไกลยกเว้นอย่างเดียวคือคนรักกับตัวเราเนี่ยมีโยกย้ายที่อยู่อาศัยเหมือนกันในช่วงนี้ก็จะแบบแก้เคล็ดไปได้นะคะหรือข้อที่สองนะคะถ้ามีปัญหาเรื้อรังกันมาโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับการเงินการพูดคุยอะไรไม่ลงตัวนะตั้งแต่ช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยกลับมาดีแล้วในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่แบบจะต้องพูดคุยกันอีกครั้งนึงจากแฟนที่แบบอาจจะซอฟหรือว่าฟังเราในช่วงก่อนๆอยู่ๆตึงแข็งขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้ปากเราอ่ะจะไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นนะคะพิมพ์ฝากด้วยนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่มีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้ต้องประนีประนอมหน่อยนะคะแล้วก็อย่าพูดอะไรมันเข้าใจยากอ่ะเพราะว่าการสื่อสารของเรามันจะไปถึงผู้รับในแบบมันไม่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่เราพูดไปหรือไม่นะคะมันก็จะเป็นแบบกลับด้านเลยคือมีอะไรเราไม่พูดกันนะคะก็เลยทำให้มันไม่เคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและไม่โสดสำหรับราศีเมษนะคะในช่วงนี้ก็ระวังความสัมพันธ์หน่อยนะคะจะดีขึ้นกลางๆเดือนเมษาแหละก็อดทนกันไปอีกสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้นะคะแม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ